บาดหาย บาสบอกอะไรกูวะ
ไม่รู้กูก็เพิ่งเล่นพร้อมกันกับมึงเนี่ย
พี่นุพูดเบา
มึงอ่ะยังเข้ามาเล่นวันนั้นน่ะมึงยังรู้เรื่องของกูด้วยซ้ำนะกูยังไม่เล่นเลยนะนี่
ตรงนี้คนเยอะเตรียมตัวไว้
บนหัวมีตีหนึ่ง
โอ้มันโดดอีหยังก็โดดบ่ฮอด
ไอ้บาส
เอาพี่นุบอกให้โดด
ไอ้บาสไม่มีปืนยิงเขาแน่ไอ้บาส
ไม่ใช่ไอ้บาสมันโดดอ่ะ มาโดดอีหยังอยู่ริมทางให้เขายิงเจ้าของตายดิ
เอาพี่ให้พี่
โอ้ยบาส
คิว cooldown อยู่
โอ้ยหน่อย
ได้ปืนแล้ว
ไอ้บาสไม่มีปืนไอ้บาส
ไม่มีปืนแต่กระเป๋ามันเอาไปขว้างเขาได้เหรอ ด้วยมีแต่กล่องยากับระเบิด
พบศัตรูแล้ว
ซ้ำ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  ตรงนี้มีตัวตรงพี่มีตัว
ไปตรงนั้น
ของอยู่นี่
มันมานั่งแอบอะไรอยู่ในวงฟ้า ใช่
Double kill.
คิว cooldown อยู่
รูปสกาวรูปสกาวบัตตี้ยัง
หมดแล้วพี่หมดแล้ว
โทรศัพท์กูโคตรแหลก ต่อให้แหลกยังไงก็ไม่ลบ
หาสไนก่อน
เกมออก
สไนจ๋า วนหากันอยู่ตรงนี้เลยหาไม่เจอ
โอ้ยเป้าอ่ะ
มันแลกไม่ได้เหรอพี่โน
หา
มันแลกไม่ได้เหรอ
แลกอะไรอ่ะ
ตอนไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ ทำไมมีจุดวิ่งอยู่เฟซให้พี่เสียงวิ่ง
พี่สีแดงอ่ะพี่สีแดงกับพี่นัว
เฮ้ยพี่เขามาครับ
ฝากไปโคตรไวเลย
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
เอ้า
มีสีแดงกับสีชมพูอ่ะ
ข้างใน บอส
ไม่รู้อ่ะ โอ้ยไม่ติด
เอ้ยไอ้บอส แม่งเดินวนอยู่นี่เนี่ย
กระตุกโคตรโคตร
อ๋อน้ำมูกมาอีกแล้ว เก็บนี้ไปกินข้าวกินยาแล้วนะ
พรุ่งนี้ค่อยเล่นก็ได้หรอก
อ๋อ
ใคร มันกด skill ไม่ใช่เหรอ ใช่เพราะว่าตอนอยู่หน้าลงอันเนี้ยที่มันวิ่งมาหาบีมันก็กด skill
ข้างบนเราบวกกันมันเลย
เราก็กระตุก
อ้าวฟ้าคู่
Quadra kill. Dominating.
บนหลังคาพี่นุ
ไปไหน
มองไม่เห็นอะไร บนหลังคา
หลังคาใหญ่
อ้วนระวังตูดนะ มีตัวลงไหม ตัวสีแดงกับอ้วนอ่ะ ว่ามันเปิดประตูวาร์ปขึ้นไปข้างบนเหรอหรือมันเปิดลงมาข้างล่าง
พี่ ของประตูวาร์ปเป็นอ่ะ
ข้างหลัง
ส่องอะไรเหรอจ๊ะ
หลังตายยัง
ตายแล้ว
Unstoppable.
เอาพี่น้องบอกว่าอย่าตายแล้วนะว่ะ
ตายแล้วตรงเนี้ย
ตรงนู้นอ่ะ
ดาวพี่เอดาว
อุ้ยเอ้าหลังยิงอีก
อะไรอีก
โอ้ยนู่นเลย
วางประตูวาร์ปแล้ว
นู่นไหนวะนู่นอยู่
ตรงตู้ชุบอ่ะเอ้ยตรง เขาเรียกว่า บีข้างหลังมีนะบี มันอยู่ตรงร่องนั้นพอดีอ่ะตรงเรดดับอ่ะ ชุบก่อนชุบก่อนนะ
มันเอาผมวะ
โอ้กูยิงอะไรไม่โดนเลย
หลังมาหลังมาอีกหลังมีอีกหลัง ข้างหน้าบีอ่ะ
อืม
Unstoppable!
ลาสู้ลาสู้
สู้กับ
สู้กัน
สู้กับหมอกเหรอ
เออสู้กับบอกปั๊มไปเลยปั๊มไปเลยปั๊มไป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  ปั๊มไปปั๊มไปยาหมดยังพยายามหมดไปเก็บศพอื่นได้ปั๊มไปปั๊มไปมันไม่เห็น
อ่ะ
ปั๊มไปปั๊มไปไม่ต้องสนปั๊มไปปั๊มไป ไปไปไปเก็บศพได้เก็บศพปั๊มได้
วิ่งตรงไป ตรงนั้นจะไอวอล ข้างล่างจะมีศพอย่าเพิ่งนะมันเจาะตู้ก่อน
มันยังอยู่อยู่เลย
เจาะตู้ก่อนตู้ จะมีศพข้างล่างจะมีเหรียญแต่ใจเย็น
ไปแล้ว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 ลามันไปแล้วสองตัวมีแค่สองตัวตรงนั้นอะ ไปแล้วยาเองจะหมดแล้วนะ
มิลลี่
ยาโบมันแรงนะ
เปิดมิลลี่
โอ้ยไม่เห็นมีอะไรเลย
เอาไม่ทันแล้ว
เอ้ยมันเก็บไปแล้วเนี่ย เอา
ใครก็ได้ไม่ที่ไม่ใช่พี่นะชุบ
แล้วมันไม่ขึ้นในนี่ล่ะ ไม่ตอนเริ่มถูกมันก็ไม่ขึ้น